อีกคนหนึ่งอย่างที่ได้เกริ่นให้ฟังไปเมื่อตอนต้นรายการ
ไม่ได้ทำคนเดียวไง
ไม่ได้ทำคนเดียวเพราะว่าเป็นคนทำเป็นคนปีนไปนั่งร้านแล้วก็ร่วงลงมาเจ็บเนี่ยแต่มีคนถ่ายภาพแล้วคนที่ถ่ายภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมีผู้หญิงเดินมากับแอมมี่ด้วยนะคะซึ่ง
อืม ครับ
มีรายงาน เมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะบอกว่า เมื่อคืนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนางสาวยาริสาเพื่อนสาวคนสนิทของแอมมี่มาสอบสวนนะคะซึ่งนางสาวยาริสามีกำหนดเดินทางไปต่างประเทศ
อ๋อ
ในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างที่อยู่ที่สนามบินแล้วอะค่ะตำรวจก็เลยเชิญตัวมาสอบสวนซะก่อนจึงอดที่จะเดินทางไปต่างประเทศคือไม่รู้ว่าตั้งใจจะหนีไปหรือเปล่าแต่จังหวะจากโคนมันพอดีกันเลยนะ
อืม ครับแต่ถ้าดูในคลิปเนี่ยนะ มันจะมีอย่างที่คุณัญญาบอกเนี่ยเดินลงมาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปนอกจากถ่ายรูปปกติแล้วเนี่ยยังมีเซลฟี่ด้วยนะ
เหรอ
ผมเห็นมีเซลฟี่ด้วยอ่ะ คือคนเหล่านี้เขาคิดว่านี่เป็นวีรกรรมอ่ะ
ค่ะ
เป็นวีรกรรมที่สามารถท้าทายอำนาจรัฐท้าทายความเชื่อของสังคมนะมันทำให้ คนรักสถาบันต้องเจ็บจี๊ดแล้วเขาก็จะไป ภูมิใจกัน
ค่ะ
นะไปแชร์ไปภูมิใจกันแล้วก็มาเยาะเย้ย
อืม
ทำนองนี้นะ
ค่ะ
นี่
นี่แหละตามอันนี้เป็นคลิปที่มีการแชร์กันก็เห็นชัดมากนะคะคนที่เห็นหัวขาวๆนั่นคือแอมมี่นะเพราะว่าเขาใส่หมวก
บอกแล้วไง เห็นเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลเลย
เห็นเด่นเพราะว่าในสำนวนเนี่ยตำรวจบอกเลยในสำนวนที่มีการยื่นศาลเมื่อวานนี้เนี่ยสำนวนบอกว่าหนึ่งในคนร้ายเป็นชายที่มีลักษณะแต่งกายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นแล้วทราบเลย
ฮะ ฮะ
ว่าคือนายชัยอมรหรือว่าแอมมี่ผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ย คือแอมมี่หรือรวมทั้งพวกเขาด้วยเนี่ยลืมไปว่าโลกทุกวันนี้มันมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลย
ลืมเหรอ
ไม่แน่นะคุณอธิยาบางทีคนมันแบบ สติณช่วงเวลานั้นเนี่ย ถ้ามีสติก็ต้องคิดเฮ้ยทำแบบนี้นี่หน้าเรือนจำหน้าโรงพักมันต้องมีไอ้กล้องวงจรปิดแล้วเวลาออกไปเนี่ยในไอ้
อืม
พฤติการที่พนักงานสอบสวนรายงานต่อศาลเพื่อขอหมายจับเนี่ย
ค่ะ
เขามีเส้นทางเลยทำแล้วไปไหนวิ่งไปทางเส้นรังสิตนครนายกอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายไปจบที่พระนครศรีอยุธยาไปหาห้องพักเพื่อ
อืม ไปหลบอยู่นั่น
กบดานอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็ตามกล้องเป็นระยะระยะเหมือนเขาตามหา
อืม
ผู้ต้องหาในคดีอื่นๆทั่วไปอ่ะ
แล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะแล้วมันตามง่ายมากเลย
และไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็ไม่สนใจนะว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรือไม่ฝ่ายรักสถาบันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะมันก็บันทึกของมันไปอย่างซื่อสัตย์นั่นแหละ
อืม อืม
นะครับใครมาอยู่ในเฟรมมันก็บันทึกเอาไว้ไม่เลือกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยหรือไม่ฝ่ายประชาธิปไตยมีแต่ฝ่ายประชาธิปไตยที่ยอมรับความจริงจากกล้องวงจรปิดไม่ได้
ค่ะ <laughs> <laughs> พอดูแล้วก็ยังเกิดคำถามอะไรต่างๆนานามากมาย
ยังเกิดคำถามเป็นแพะหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้เผา
ค่ะ
พอดิ้นเรื่องหลักฐานไม่ได้
ค่ะ
แล้วเผาแค่นี้มันจะไปผิดอะไรต่างประเทศเขาก็เผากัน
โอ้โห โอ้โห
ก็ไปนู่นเลยนะฮะ
ค่ะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเราก็จะเห็นปฏิกิริยาของผู้คนที่พยายามจะออกมาปกป้องแอมมี่นะคะมีสสหลายคนมีนักการเมืองหลายคนคนเด่นคนดังหลายคนพยายามจะออกมาปกป้องแต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่การออกมาปกป้อง
ครับ
หน้าคอมพิวเตอร์เท่านั้น
ครับ
แต่คนที่เจ็บปวดที่สุดคือคุณแม่
อ๋อแน่นอนฮะ
คนที่เจ็บปวดที่สุดคือแม่และไม่ว่าลูกจะทำยังไงเนี่ยดิฉันว่าหัวอกของคนเป็นแม่ลูกก็ยังคงเป็นลูก